คลิปนี้อยู่กับหมวกกันน็อค TORC Helmet นะครับผม ตัวนี้จะเป็นโมเดลรุ่น T วัน นะครับ ตัวนี้กราฟิกจะเป็นลาย Tron Black นะครับผม จะเป็นสีดำเงานะครับผม ตัวนี้สเปคหมวกชิลหน้านะครับ จะเป็นตัวแว่นชั้นเดียวก็คือไม่มีแว่นด้านในนะ ตรงนี้จะเป็นสีใสนะครับ ที่ติดให้มากับหมวก ส่วนด้านข้างนี้มันจะเป็นตัวล็อกชิลเวลาเราขับอยู่เราไม่อยากให้มันยกขึ้นนะครับผม เราสามารถเลื่อนลงมาเพื่อทำการล็อกชิลไม่ให้มันยกขึ้นนะเวลาจะปลดล็อกก็เลื่อนขึ้นใช้งานง่ายครับตัวนี้ แล้วก็เอาลงมา ต่อไปเรามาดูช่องลมนะครับผมอยู่ตรงด้านหน้าจะมีอยู่สองจุดด้านซ้ายด้านขวาใช้วิธีการเลื่อนนะครับ ตรงนี้เป็นโลหะติดมากับหมวกนะครับ เป็นโลโก้ของ TORC Helmet เลย ต่อไปด้านหน้าก็จะมีช่องรูลม นี่ด้านซ้ายกับด้านขวาเหมือนเดิมสองจุด ด้านบนก็ไม่มีอะไรนะครับ จนถึงด้านหลังก็มีแค่ตะแกรงลมอยู่สองจุด ต่อไปเรามาดูด้านหลังหมวกนะครับ ตัวนี้จะเป็นมาตรฐานมอก อี ซี อี แล้วก็มาตรฐาน ดอท นะครับผม ต่อไปเราจะมาดูใต้หมวกกันนะครับสำหรับรุ่นนี้แผ่นปิดกันลมใต้คางจะไม่มีเนาะเพราะว่ามันเป็นหมวกเรโทร ตัวนี้ก็ออกแบบมาโอเคเลย ต่อไปนี่นะครับ สายรัดคางจะเป็นแบบ DD-Ring นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแท็กสินค้าก็ไม่มีอะไร ส่วนตัวนวมสามารถถอดซักได้ทั้งหมด ผมขอดูแป๊บหนึ่งนะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ถอดซักได้สามชิ้นนะครับผม แก้มซ้ายแก้มขวาแล้วก็นวมตรงกลาง แล้วก็รุ่นนี้ จะมีช่องเว้าสำหรับติดตั้งบลูทูธจะเป็นช่องเว้าตื้นๆ จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหม ตรงนี้มันจะเป็นช่องเว้าตื้นๆ อยู่ตรงนี้ ทั้งสองฝั่งซ้ายและขวา ตัวนวมตัวนี้ตรงขอบที่เป็นสีน้ำตาลตรงนี้นะครับผมจะเป็นหนังหนัง พี ยู หุ้มไปนะครับผมแล้วตรงนี้จะเป็นผ้าที่ให้ความรู้สึกอ่าหนืดๆมือนิดนึง นี่แบบนี้งานออกมาดีครับผมเป็นสีน้ำตาล อันนี้ก็เป็นตัวนวมด้านในนะครับ ตัวนี้จะเป็นหนังนะเดี๋ยวให้ดูลายชัดๆอีกครั้งนึงนะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่น T วัน นะครับ กราฟิกจะเป็น Tron Black สีหมวกคือเป็นสีดำเงานะครับ พื้นดำเงาเลย นี่ด้านหน้า แล้วก็ด้านหลัง แล้วก็ด้านบน ตัวนี้รายละเอียดก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็มีในแพ็กเกจก็จะมีถุงใส่หมวกมาให้ ถุงใส่หมวกของ TORC Helmet นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ